โรงงานดังศรีราชา แจ้งปีนี้ไม่จัดเลี้ยง ให้แผนก แต่จะแจกหมูกระทะให้คนละชุด กลับไปกินบ้านใช่ไหมหรือยังไง โลกออนไลน์แห่แชร์ภาพโรงงานดังศรีราชาจังหวัดชลบุรี หลังแจ้งพนักงานปีนี้ ไม่จัดเลี้ยงภายในแผนก แต่แจกหมูกระทะ แจกไปคนละชุดเลย โอ้เป็นไวรัลในโลกออนไลน์ที่ถูกแชร์จำนวนมาก สำหรับโรงงานแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอศรีราชาป๊อด มันที่จากชุดนี้ จังหวัดชลบุรีครับเป็นภาพหมูกระทะที่ถูกแยกเป็นชุดจำนวนมหาศาล โดยระบุข้อความว่าปีนี้ทางบริษัทไม่ได้มีการจัดเลี้ยงแผนก ทว่ามีสิ่งที่พอจะทดแทนได้ ก็คือสั่งหมูกระทะมาแจก ให้เอากลับไปทานกันคนละหนึ่งชุด โอ้แถมน้ำอัดลมพร้อมบ่นั่น <laughs> คือบ่แถมอันเบียร์จักสองป๋องแด้หรือจังได หลังโพสต์ถูกเผยแพร่ได้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก หลายคนชอบไอเดียนี้ ชอบเพราะทำให้อิ่มท้องกันทั้งครอบครัว เอากลับไปบ้านนี้ก็สิได้ไปกินกับลูกกับเมียตัว ขณะเดียวกันร้านหมูกระทะ ชื่อเจชูหมูกระทะสาขา 99 พา เราคือมีหลายสาขาแต่ ได้ลงภาพกองหมูกระทะ ที่ถูกแพ็คเตรียมไว้ส่งโรงงาน พร้อมระบุว่ากราบขอบพระคุณ ออเดอร์โรงงานมากๆนะคะ ขาดตกบกพร่องประการใดขออภัยด้วยนะคะ ทำสุดแรงสุดฝีมือ ในเวลาจำกัด กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ ถ้าจะถามพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ว่าระหว่างหมูกระทะ กับจิ้มจุ่ม พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ชอบ อะไรมากกว่ากันผมชอบหมูกระทะ ผมชอบปิ้งย่าง มากกว่าจิ้มจุ่มนะครับ แล้ว FC พ่อใหญ่สัมฤทธิ์นะครับระหว่างหมูกระทะกับจิ้มจุ่ม ชอบอะไรมากกว่ากัน ถ้ามาถามพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ชอบหมูกระทะมากกว่าจิ้มจุ่มนะครับ เวลาปิ้งเวลาย่างมันสิหอม ชวนรับประทาน แต่ว่ากินดูบ่ได้หมายว่ากินบ่อยไม่ได้ กินบ่อยแล้วมันจะอ้วน หมูกระทะนั่น อย่างพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ก็ประมาณสัก เดือนละครั้ง เดือนละครั้งก็ยังดี <laughs> ประมาณเดือนละครั้งนะครับหมูกระทะ แต่ถ้าก่อนหน้านี้ตอน รุ่นอยู่นะครับบ้อนเท่ากะห่วย สีบ่กินวันเว้นวันพุ่นติหรือจังใด <laughs> เมื่อก่อนก็อาทิตย์ละครั้ง หรือไม่ก็วันเว้นวันเป็นของชอบเชียวละหมูกระทะ พออายุมากขึ้นแล้วก็ เดือนละครั้งครับ กินซุมือบ่ได้เด้พี่น้อง อ้วนท่านตาเห็นซะแล้ว <laughs> เพราะส่วนใหญ่ ชอบหมูสามชั้นไงโอ้ย พ่อใหญ่สัมฤทธิ์เป็นคนชอบนะ ประเภทหมูสามชั้น มีอะไรอีก ไข่พะโล้ อะไรอีก ที่เกี่ยวกับหมูหมูทั้งหมดนั่นประเภท หูหมู หูหมูหัวหมู ลิ้นหมู คอหมู อะไรอีก ข้าวขาหมู <laughs> อะไรประมาณเนี้ย ถ้าเป็นตอนหนุ่มๆโอ้ยขาดไม่ได้ครับ ประเภทเกี่ยวกับหมูหมูนี่ นอกจากหมูแล้วก็ยังชอบประเภทข้าวมันไก่ข้าวมันไก่อย่างเงี้ยพี่น้อง มันก็ข้าวหน้าเป็ดอย่างเงี้ยพี่น้อง <laughs> แล้วก็ชอบอะไรชอบต้มเปื่อยอย่างเงี้ย ชอบต้มเปื่อย ต้มงัวเปื่อยๆ ต้มควายเปื่อยๆอย่างเงี้ย เคยว่าต้มขมมันปะมักต้มขม มักลาบ แต่ว่าก้อยดิบเนี่ยก็บ่เท่าใดครับ ถ้าลาบก็ลาบสุกเป็นคนชอบกินสุก แต่ถ้าดิบๆนี่นานๆครับมีเพื่อนพากินพูดละ มีเหล้าขาวจักปิก มีเหล้าขาวจักปิกเหล้าดองยาจักปิก ก็จะกินก้อยครับพี่น้อง แต่ซอยจุผมก็ไม่ถนัดนะ ซอยจุ หรือลาบเลือดซุกเล็กยังผมก็ไม่ค่อยถนัดถ้าเป็นเนื้อก็ลาบแล้วเอาไปคั่วให้มันสุกนะครับ หรือไม่ก็สับสับสับ เนื้อวัวเนื้อควายเราไปคั่วใส่ผักคุณเลิศ รู้จักผักอีเลิศป่ะพี่น้อง สับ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 แล้วไปคั่วใส่ผักอีเลิศ กบก็เหมือนกันนะพี่น้อง เอาไปอ่อมไปคั่วใส่ผักอีเลิศครับ รู้จักผักอีเลิศป่ะเนี่ย <laughs> โอ้ย พี่น้องบ่รู้จักผักอีเลิศบ่ชะพูนี่แม่ มันสุดยอดนะพี่น้องขัวกบใส่ผักชะพู อร่อยครับ อันนี้ไอเดียดีเนาะโรงงานเขาแจกหมูกระทะ คนละชุด วันนี้ก็สิได้เอากลับไปให้ลูกให้เมียกิน ผู้ใดเป็นแม่ยิ่งอยู่โรงงานนี่ก็เอากลับ ไปพี่ให้น้องกินหรือให้ลูกให้ผัวกินด้วย ครอบครัวก็จะได้อบอุ่นนะครับ โอ้รวยเลยเจชูหมูกระทะ กองพะเนินเทินทึกเลยเมื่อสักครู่นะครับ